เย้
MAWON Reaction ค่ะ คลิปนี้เนี่ยค่อนข้างจะแบบยิ่งใหญ่อยู่เหมือนกัน เพราะว่าเราจะมา react เพลงของ BLACKPINK ที่ร่วมงานกับ Selena Gomez ซึ่งเป็นแบบ
ยิ่งใหญ่อะ
เออยิ่งใหญ่อลังการอะ
ตัวแม่อะตัวแม่ปะทะตัวแม่
แล้วก็เราได้เห็นรูปภาพโปสเตอร์ที่ปล่อยมาแล้ว ซึ่งดีมาก แต่ละคนดีมากจริงๆ เราก็เลยจะมา react เพลงนี้กันนะคะ ชื่อเพลงว่า Ice Cream นะคะ เดี๋ยวเราไปดู teaser วิดีโอก่อน มันเป็นเกี่ยวกับว่าพูดในเชิงประมาณว่าดีใจที่ได้ร่วมงานด้วย แบบแต่ละคนต่างเป็นแฟนคลับของกันและกัน อ่ะ
อ่ะ ไป
ไป อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดู teaser วิดีโอกันนะจ๊ะ
อืม
โอ้โห ก็คือความแบบตั้ง กล้องถ่ายเลยอะ
Thank you for staying up so early.
Really glad that you're on it because you know we've been a big fan of yours too for a long time.
Yes. I'm so stoked. I've been a fan of you guys, and so like this is a big, big dream for me, and I can't.
อื ม
Oh my god, it's so sweet.
อืม
สั้น
ใช่ เป็นแบบสั้นๆ ก็อารมณ์แบบว่าดีใจที่ได้ร่วมงานด้วยเหมือนเออ
ๆตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ดีใจ
เป็นแบบความฝันอันยิ่งใหญ่เลยนะ ที่ได้ร่วมงานกันนู่นนี่นั่น ก็ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเป็น เอ็ม วี teaser และว้าโอ๊ย ทำไฮไลท์สีชมพู นี่
Ice cream.
เออ สดใสสดใสอะเนาะ
อืม
มีความแบบ ยังไงวะ food truck เหรอ เขาเรียกว่าอะไร
อืม
ขายขายไอติมอะเหมือนเมืองนอกที่แบบว่ามีรถเออรถขายไอติม
ตู้ รถขายไอติม สดใสสดใส
น่ารัก แล้วก็ใน teaser เหมือนแบบยังผมดำอยู่อะเจนนี่ยังไม่ได้แบบย้อมผมเป็นมัดทรง twintail เหมือนในโปสเตอร์นะคะ ซึ่งเพลงเต็มๆก็น่าจะมีหลุดๆมาบ้างแหละ
อืม
อ่ะ งั้นก็ไปดูเพลงเต็มกันเลยดีกว่า ตอนนี้สิบโมงกว่าๆแล้วก็ เอ็ม วี น่าจะโพสต์แล้วแหละ
พอยัง
นี่มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
โอเค เริ่มแล้วนะ ตื่นเต้นว่ะ
เฮ้ย แค่หกนาทีที่ผ่านมา
ใช่
สี่จุดแปดแสน
ตอนนี้คือหกนาทีผ่านมาแล้ว สี่จุดแปดแสนแล้วทุกคน อย่างไววะ มาแล้วมาแล้ว
สปอนเซอร์ได้นะ
อ่ะ อันนี้มันใน teaser เลย โรเซ่มันน่ารักอะเนาะ
โอ้
เอ้ย โอ้โห ชุด อือหือ อือหือ ตา
เฮ้ย
อืมเพลงดีเพลงดีดนตรีดีอยู่
เฮ้ย เออ เพลงมีความแบบอินเตอร์อะ
เออเพลงอินเตอร์มาก
ไม่ได้แนวเกาหลีอะ
โอ้ยเสียงซินหน้าแบบแม่งเป็นเอกลักษณ์มากอะ
Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. I know that my heart can be so cold, but I'm sweet, but you can put me in a cone. You're the only
อ่าฮังตู่
always gonna pick him. You're the cherry peach, so stay on top of me,
โอ้โหโอ้โห
can't see nobody else but me, no.
ไม่เคยเห็นมุมนี้ใน BLACKPINK เท่าไหร่อ่ะแบบความน่ารัก
เห็นแต่ไม่เห็นในพวก เอ็ม วีค่ะ
เออ อุ้ยอุ้ยโอ้โหผม ผมเธอแย่งซีนมากลาลิส
เกี่ยว
เออเขียวเชียวโอ้
เฮ้ยผมสีนี้สวย
เออผมสวยเนาะเฮียเหมือนแบบเหมือนเด็กญี่ปุ่นเลยอ่ะ
เออ
โอ้
ชุดดีอ่ะ
อืมชุดดีโอ้ชุดชุดลลิสา
อื
โอ
ม
้มันซนจังเลยวะมันน่าแบบน่าตีอ่ะ
เอ๊ะผมสั้นน่ารัก
โอ้ยผมยาวก็น่ารักสวยอ่ะ
แต่ว่าเซรีน่ามาแบบเป็นอีกลุคหนึ่งเลยนะแบบ
ใช่ใช่อ๋อนี่ไงในโปสเตอร์โอ้ยน่ารักว่ะ
นี่
น่ารักชุดแบบโรเซ่ใส่ไงให้ไม่โป๊ะวะ
Ice cream.
นี่ไอศครีม
เป็นดูแบบ feel good good อะเนาะ
เออเรียบร้อยดีมากเพลงดนตรีดีแบบมีความเป็นสากลมาก
เป็นไงบ้างจ๊ะ ก็มีความ Selena Gomez อะ
ใช่แต่ว่าดูจาก เอ็ม วี ก็คือรู้แหละว่าถ่ายแยกกันเซเลน่าก็อาจจะถ่ายถ่ายที่ประเทศเขาส่วน
ใช่ปะ
BLACKPINK ก็
จริง
แบบถ่ายแยกกันนะเนาะแต่ว่าโทนของภาพอ่ะมันก็ยังมีความแบบได้อยู่ไม่ได้ขัดกันมากเท่าไหร่ใช่แล้วก็แบบลุคอ่ะเยอะมากนับได้ประมาณแบบสี่ห้าลุคได้ของ
ไม่ได้ขัดกันมาก
BLACKPINK อะนะ
แต่แปลว่าเป็นในเชิงแบบ ภาพมันจะแบบใสๆขาวๆ
ใช่ใช่
ไม่ได้แต่งหน้าเน้นมากแบบ อืม
สีชมพูฟุ้งฟริ้งอ่ะ ซึ่งมันน่ารักมาก เพลงแบบติดหูมากฟังง่าย
react มันน่าจะแตกต่างกับเวลาที่แบบเขาเรียกว่าอะไรเวลา comeback ของ BLACKPINK อะคืออันนั้นมันจะแบบปังแบบโอ้โหแบบโอ้โอ้อ้าอ้าอะไรแบบนี้แต่อันนี้จะมาเป็นแบบ
ใช่
เออน่ารักแล้วก็แบบเรื่อยๆคือไม่ได้แบบว่ามีแบบตรงไหนที่แบบ
เออน่ารัก ใช่
เออ อะไรขนาดนั้นแต่ว่า
แบบดูเพลินๆอ่ะ เหมือนดูลูกสาวแบบเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าคิดว่าฟังไปเรื่อยๆ มันก็แบบติดหูแน่นอนอะอันนี้ก็ยังติด
ใช่ ก็อยากให้ติดตามต่อไปนะคะ ดูว่าปีหน้าอาจจะแบบได้ร่วมงานกับศิลปินที่แบบเจ๋งๆ กว่านี้อีกก็ได้นะคะ ก็รอดูอยู่
เหมือนก่อนหน้านี้เขาร่วมงานกับไอ้ Dua Lipa ใช่ปะ
ใช่
มันก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งไปเลย
ถูกต้อง แล้วก็ก่อนที่จะมาร่วมงานกับเซลีน่าก็มีกับ Lady Gaga เนาะซึ่งเพลงก็
มันก็แบบปังๆมาแล้ว
ยังเออ ยังอยู่แบบเหมือนเป็นในแนวแบบความปังๆของ BLACKPINK อยู่ แต่มาเนี่ยตอนเนี้ยคือแบบใสๆน่ารักแบบ cute ๆอ่ะ
ก็ได้ก็รู้สึกเหมือนได้ได้แบบเปลี่ยนลุคของเซรีน่าด้วยนะเพราะว่า
เออเออ
ในความรู้สึกเขาอะแบบเซรีน่าจริงๆก็แบบปังๆแซ่บๆแต่พอมาเห็นลุคเนี่ยจริงๆก็ยังแซ่บนะนางก็มีความแซ่บในแบบใสๆของนางแต่ว่าแซ่บ
ใช่ใช่ใช่ เออ ก็ชุดนางอะเนาะ แต่ว่าในเอ็ม
อืม
วี นี้แบบเหมือนลดแบบมีความ soft ลงมา ซึ่ง
น่ารักกันหมดเลยแบบสมวัยอะไรเงี้ย
เออมันน่ารักหมดเลย มันดูแบบดูเพลินมากค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะการ react ของเราก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า